สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ TOFU CARTON กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ มาขายสกุชชี่ล็อตสามแน่นอนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะโฟกัสซี่โอเคโฟกัสแล้ว ถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ในนี้คือราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ต้องรีบรีวิวเร็วๆ เดี๋ยวเมมมันจะเต็มเอา เป็นหน้าแลบลิ้นนะคะ หน้าโบชมพูแล้วก็เป็นหน้าธรรมดานะคะ มาห้าชิ้นนะ มาห้าชิ้นอีกชิ้นหนึ่งอยู่ไหนวะ แป๊บหนึ่ง ของนุ่มสโลแบบนี้อย่าพลาดนะคะ อ่ะเดี๋ยวบีบให้ดูนะคะ เผื่อจะไม่เชื่ออ่ะ นี่ค่ะนุ่มสโลยี่สิบบาทมาห้าชิ้นนะคะ ต่อไปบันอีโมจินะคะ มีหน้าตามนี้เลยค่ะ มาห้าชิ้นนะคะ ของนุ่มสโลอย่าพลาดนะจ๊ะ อันนี้ลองบีบให้ดูนะคะ นุ่มสโลนะคะ มาห้าชิ้นค่ะ รีบๆกว่านี้ อุ้งเท้าแมวนะคะ มาแค่ สี่ชิ้นนะคะ แป๊บหนึ่งหายไปอีกชิ้นนะคะ นี่ค่ะมีสีตามนี้นะ นุ่มสโลนะคะ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ ไม่แพงนะคะ อาจจะ อันนี้เป็นไข่ขี้เกียจนะคะ คนที่ชอบไข่ขี้เกียจอย่าลืมมาซื้อกันนะคะ มีชิ้นเดียวนะแก ก็อยากรู้ว่าแบบจะมีคนซื้อหรือเปล่าก็เลยเอามาชิ้นเดียวนะคะ นุ่มสโลนะ ครัวซองนี้เราขาย สามสิบบาทนะคะ ก็แบบลดเซลล์นะคะเหลือยี่สิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะ เป็นปังแผ่นนะคะ มีหน้าตามนี้เนาะ เอามาห้าชิ้นนะคะ ที่ขาย ยี่สิบห้า บาทนะคะ เพราะมัน slow นะคะ ถ้าคนที่ขาย ยี่สิบ บาทอ่ะ มันไม่ slow เลย slow ทุกชิ้นนะคะ ขอบอก หน้าคาปิก็มีนะคะ slow ทุกชิ้น My Melody ก็มีนะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบห้า บาทนะคะ สามสิบ บาทมีประมาณนี้ค่ะ อันนี้คนอื่นแบบอาจจะขายราคา ยี่สิบห้า แต่เราขาย สามสิบ นะคะ เพราะว่าของเขามันไม่ slow ไง แต่อันนี้มัน slow นะคะ เลือกมานะคะ ถ้าถุงเปิดอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงอีกอย่างให้นะคะ นี่ค่ะ นุ่ม slow ทุกชิ้นขอบอกนะคะ มาแค่ห้าชิ้นนะคะ แล้วก็คัพเค้กติดโบเหลือชิ้นเดียวนะคะ นุ่ม slow หน่อยๆนะคะ ก็อันนี้นะคะที่เห็น สามสิบ บาทนะคะ อันนี้คือราคา สี่สิบ นะคะ มินิรอยซอสตามจริง สี่สิบห้า นะคะ แต่ลดเหลือ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ไฮไลท์เลยนะคะ เต้าหู้มา สาม ชิ้นเท่านั้น ชื่อเหมือน channel เราเลย นุ่ม slow นะคะ ทุกชิ้นนะคะ ไม่มีหน้านะคะ แต่มันเป็นเต้าหู้ไงมันก็เลยสีขาวนะคะ โอ้ slow นะคะ มินิรอยซอสก็เหลือตามนี้เลยนะคะ
มันจะมันนั่นเอาไปนั่นเอาไป
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีอ่อนกับสีเข้มนะคะ อันนี้เป็นคล้ายๆสีช็อกโกแลตนี่เป็นขนมปังปิ้งเนาะ ปังเนยสดราคา ห้าสิบ บาทเหลือสองชิ้นนะคะ นี่คะนุ่มสโลนะคะ ขออนุญาตบีบเนาะ ห้าสิบนะ เนี่ยนะคะมีสองชิ้นนะ ถ้ามีตำหนิจากโรงงานขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ลดเหลือหนึ่งร้อยสามสิบเท่านั้นนะคะ ตามจริงมีคนจองแหละ แต่ว่าเขาแบบไม่โอนไงเขาบอกจะเอาอย่างงู้อย่างนี้ แล้วเขาก็ไม่โอนอะไรแบบนี้ก็เลย เขาก็บอกว่าทีหลังเขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วค่ะ ก็ ตัดจากจองนะคะ นี่นะคะ นุ่มสโลนะคะ มีแท็กนะคะ เป็น ของแท้นะคะ มั้งคะ ทบทบทวนลายอีกรอบนะคะ นี่จ้ะ TOFU CARTOON นะคะ หรือเต้าหู้การ์ตูนนั่นเองนะคะ เป็นแค่นี้แหละนะคะ ก็ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ รทบสามสิบนะคะ เหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของที่เราขายทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นล็อตสามนะคะ รับจองเกินเจ็ดวันนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะล็อตสองล็อตสามถึงล็อตห้านะคะ จะมีโปรโมชั่นนะคะ ก็คือซื้อแปดชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็จะแถมชิ้นหนึ่งนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย อุดหนุนกันเยอะๆนะคะ